เจชนาธิป ลูกผู้ชายหัวใจสิงห์ นักเตะร่างเล็กที่ชื่อว่าเจชนาธิป สรงกระสินธ์เขาเกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พศ 2536 ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นอายุ 27 ปี เขาเกิดที่จังหวัดนครปฐม เจ้าตัวนั้นมีส่วนสูงเพียง 158 เซนติเมตร ซึ่งปัจจุบันเจชนาธิปค้าแข้งกับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร การเริ่มเล่นฟุตบอลของเจชนาธิปในวัยเด็ก เขาถูกหลายต่อหลายทีมปฏิเสธ เพียงเพราะเจ้าตัวนั้นมีรูปร่างที่เล็กกว่านักเตะรายอื่น แต่เจ้าตัวนั้นก็ฝ่าฟันและเดินทางเข้าสู่เส้นทางฟุตบอล จนชีวิตประสบความสำเร็จ และได้รับเกียรติติดทีมชาติไทยมาแล้วหลายต่อหลายรุ่น และสุดกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ประเทศไทยนั้นมีโปรแกรมที่จะต้องเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ มองมาถึงเกมในลีกกับต้นสังกัดอย่างคอนซาโดเล่ซัปโปโร ทุกเกมที่เจชนาธิปได้รับโอกาสจากโค้ชให้ลงไปทำการแข่งขัน เจ้าตัวก็จะทุ่มเทและมุ่งมั่นและสู้เต็มร้อย ทุกนาทีที่เขามีโอกาสลงเล่น หลังเข้าสู่ช่วงฤดูกาลแข่งขันฟุตบอลโลก สมาคมฟุตบอลและโค้ชอากิระนิชิโนะประกาศเรียกแข้งทั้ง 47 แข้งเข้าร่วมเก็บตัวและเตรียมพร้อมสู้ศึกฟุตบอลโลก และแน่นอนรายชื่อของมิดฟิลด์ตัวเก่งตัวนี้ก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มช้างศึก และเจ้าตัวนั้นก็คงเป็นนักเตะความหวังของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้ความหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยทั้งประเทศ กับการวางแผนการเตรียมทีมสู้ศึกฟุตบอลโลก พร้อมรายชื่อของนักเตะที่หลุดออกมาแล้วถึง 47 รายนั้น มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ทีมชาติไทยจะผ่านเข้ารอบไปสู่รอบ 12 ทีมสุดท้าย เพียงการทำงานเริ่มต้นของโค้ชอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่น ก็ต้องประสบปัญหาตั้งแต่เริ่มต้น เมื่อมีนักเตะไทยถึง 3 รายประกาศถอนตัวออกจากทัพช้างศึกทีมชาติไทย รายแรกเป็นกองหน้าตัวความหวังทีมชาติไทยอย่างเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาแต่ตัวนั้นเต็มไปด้วยเรื่องของประสบการณ์การค้าแข้งในต่างแดน ทั้งในเจลีก หรือในสเปน รวมถึงประสบการณ์การเล่นทีมชาติอย่างมากมาย ซึ่งเจ้าตัวนั้นประกาศถอนตัวด้วยอาการบาดเจ็บจากการรับใช้ต้นสังกัดทำให้โค้ชอย่างอากิระนิชิโนะต้องหานักเตะกองหน้ารายอื่นเข้าไปทำหน้าที่แทน แน่นอนตำแหน่งกองหน้าการขาดเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาไปนั้น มันส่งผลกระทบกับทีมชาติไทยแน่นอนไม่มากก็น้อย ส่วนนักเตะรายที่ 2 เป็นพีรพลเยาะเย้ยมิดฟิลด์ของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ ซึ่งรายนี้ก็ประกาศถอนตัวด้วยสภาพความล้าจากการรับใช้ต้นสังกัดในศึกไทยลีก ส่วนรายที่ 3 เป็นฟิลิปโรเลอร์ แบ็คขวาจากสโมสรราชบุรีมิตรผล รายนี้ก็น่าจะส่งผลกระทบให้กับอากิระนิชิโนะ พอสมควร ดูจากฟอร์มในลีก ฟิลิปโรเลอร์นอกจากจะเป็นแบ็คที่สามารถเล่นได้ทั้งเกมรับเกมรุกแล้ว สถิติที่น่าจะสร้างผลงานและช่วยให้ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีนั้น ก็คือเจ้าตัวสามารถยิงประตูได้ถึง 14 ประตู ซึ่งมากกว่ากองหน้าหลายรายในทีมชาติไทย ปัญหาของทัพช้างศึก ในการทำหน้าที่กุนซือของอากิระนิชิโนะยังไม่จบ เมื่อทีมชาติไทยตรวจพบเชื้อโควิด -19 ในนักเตะถึง 2 ราย แน่นอน ภาพจากจอทีวีทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยหลายคนต้องตกใจกับภาพที่เห็นอีกครั้งในเกมเจลีก เจชนาธิปได้รับอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นช่วยต้นสังกัดอย่างคอนซาโดเล่ซัปโปโร แน่นอนมรสุมของทีมชาติไทยนั้นคงยังไม่จบ หลังประกาศผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 กับทัพช้างศึกทั้งสองชุด ผลเป็นลบมันฟังแล้วเป็นข่าวดีสำหรับทีมชาติไทย แต่แล้วข่าวร้ายก็มาเยือนทีมชาติไทยอีกครั้ง เมื่อเบ็กซ้ายของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนั้น ประกาศขอถอนตัวจากการร่วมทัพทีมชาติไทย แน่นอนการเสียผู้เล่นในตำแหน่งสำคัญสำคัญไปถึง 4 ราย ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา หรือเป็นแบ็คขวาอย่างฟิลิปโรเลอร์ หรือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเจชนาธิปที่ได้รับอาการบาดเจ็บ รวมถึงการเสียธีราทรบุญมาทันไปนั้น มันส่งผลกับฟอร์มการเล่นทีมชาติไทยอย่างแน่นอน ถึงแม้พวกเรานั้นจะมีนักเตะหลายรายที่สามารถลงไปทดแทนนักเตะเหล่านี้ได้ ในเรื่องฟอร์มการเล่นตอนนี้พวกเราคงยอมรับในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของฝีเท้าของนักเตะเหล่านั้นอย่างแน่นอน การประกาศถอนตัวของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนั้นเจ้าตัวก็ต้องยอมรับกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามมา ส่วนรายของเจ้าเจชนาธิปนั้นเจ้าตัวก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า ตอนที่ผมได้รับอาการบาดเจ็บ หมอบอกว่าผมต้องพักรักษาตัวถึง2 สัปดาห์ คำนี้ ผมน้ำตาไหล เพราะอย่างแรกที่ผมคิด คือต้องการช่วยทีมชาติไทย ตอนแรก คาดว่าคงต้องมีการผ่าตัดหัวเข่า ซึ่งที่ผ่านมา ผมไม่เคยได้รับการผ่าตัดมาก่อน แต่พอผลสแกน MRI ออกมา ผลสแกนบอกว่า ผมไม่จำเป็นต้องผ่า แต่ต้องพักฟื้นเพื่อให้ร่างกายกลับมา และต้องใช้เวลานานพอสมควร โดยปกติแล้ว ตัวผมไม่เคยปฏิเสธทีมชาติไทย และผมไม่เคยปฏิเสธมาก่อน เพราะผมคิดเสมอว่าถ้าเราปฏิเสธทีมชาติ เราอาจไม่ได้กลับมาอีก ซึ่งผมคิดว่านักฟุตบอลทีมชาติคิดเหมือนกัน จริงอยู่ที่เราต้องรับใช้สโมสร เพราะสโมสรจ่ายเงินเดือนให้เรา และนั่นคือหน้าที่ของเราที่ต้องตอบแทนกับสิ่งที่สโมสรให้เรา แต่ในเรื่องของทีมชาตินั้นมันคือความภาคภูมิใจ เพราะทุกคนในประเทศพวกเขาส่งกำลังใจมาให้เรา จากการที่ผมต้องพัก2 สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บที่ทีมแพทย์บอกไว้ ผมต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตถึง2 สัปดาห์เช่นกัน ซึ่งตอนนี้ผมยังต้องรอเช็คความพร้อม นั่นก็หมายความว่าผมต้องใช้เวลาอีกพอสมควรในการเรียกความฟิต และอาจจะส่งผลกระทบต่อการรับใช้ทีมชาติ และผมกลัวที่จะเป็นตัวถ่วงกับทุกคนในทีมที่ซ้อมกันมานาน แต่ถ้าโค้ชเห็นว่าผมยังพอที่จะช่วยทีมได้ ผมก็พร้อมรับใช้ทีมชาติไทยเสมอครับ และนี่คือคำพูดของเจชนาธิปนักเตะร่างเล็กที่หัวใจของเขานั้นยิ่งใหญ่ ฝากเป็นกำลังใจให้เจชนาธิปนักเตะทีมชาติไทยรายนี้ด้วยนะครับ ถึงแม้เจ้าตัวจะได้รับอาการบาดเจ็บ แต่เจ้าตัวนั้นก็ยังพูดเสมอว่าเจ้าตัวจะไปร่วมรับใช้ทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ